สวัสดีค่ะ วันนี้ เราพาตัวเล็กไปโรงเรียน ไปกันเลยนะคะ
สวยมาก
นะคะ ก็ไปด้วยอาการที่แบบว่า พอใจบ้างไม่พอใจบ้างนะ <laughs> กระซังอ่า ไปซื้อขนมด้วยนะน้องนะ อ่า ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงอันนี้นะคะ ร้านขนมนะคะ อ่า ใส่
ซื้อนมเลย
ไปซื้อนมเอานมเลย ไปโรงเรียนแล้ววะ ไปแล้ว ไป
อ่ะชื่อนมเลย
ไปโรงเรียนซื้อนมไป อ่านะคะก็ เปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็จะอื่นๆหน่อยนะคะ เอาให้นางเลย
หยิบเลยเอาไหนมา
นางอยากได้อะไรให้นางหยิบเอา ต้องเอาใจหน่อยครับนี่
อ่าครับ
อ่าเอาอะไรอีกลูกเอาอะไรอีกคะเอาอะไรอีกคะ
เอาอีกไหมลูก
เอาอีกไหม เอาหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะอ่า
อ่าหยิบเลยหยิบเลยลูก
เอาแบงค์อันนั้นก็ได้เพื่อนใจเลย อ่าคิดตังค์เลยค่ะเอาเอาอีกไหมคะ พอยัง ไป
มา
พอแล้ว ผมนะคะ ผมได้แค่นี้นะคะ เป็นอย่างเดียวเอาสิฝากคู่แอนเอา <laughs> ฝากคู่แอนนะคะ ร้านประจำ ฝากครูแอนดูแล
ตื่นมายังไม่
อันนี้ชุดเครื่องนอนนางฝากตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะยังไม่ได้เอามาเนาะนะคะก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะที อืม
เดี๋ยว
ไปเอาขึ้นรถเร็วลงเร็ว โอ้ยหน้าตา ขึ้นรถค่ะขึ้นรถใส่กระเป๋าให้น้องเลย เดี๋ยวเราไปฝากคุณครูเงินฝากคุณครูต่างหาก
ร้อยหนึ่งนะ
อ่าแล้วแต่
ร้อยหนึ่งต้องมือละยี่สิบบาท
อืม ขึ้นรถลูกมายังหาว ขึ้นรถได้ไหม
ไปขึ้นรถลูก
ยังหา อ๋อเอาน้ำแข็ง
ไม่แข็ง
นึกว่าเอาอะไรมาขายกันอยู่ เอาไปอย่างไรเนี่ย
มา
คือมีแต่รถตันแท้ เอามาได้ปะ ได้ อันนี้ก็จะเป็นอนามัยนะคะ อยู่ใกล้หมู่บ้านเราเองเนาะนะคะกลางหมู่บ้านเลยนะคะอนามัยกับซ่อมโรงพยาบาลแล้วเนาะบักไงเนาะ บักไงนึงนะคะ
โอ้รู้จักทางแวะเข้ามาด้ว้ย
โอ รู้จักทางเวรโรงเรียนด้วย <laughs> เดี๋ยวข้างหลังเรียนเลยลูก
On the way
ยัง on the way
Over there กู อาสคู
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดเยอะ นี่เป็นวันแรกด้วย อ่า ชี้ทางเลี้ยวรถด้วย เนี่ย มีร้านขายลูกชิ้นด้วยเดี๋ยวตอนเย็นแม่พามาซื้อลูกชิ้น นะ
โอ้มีร้านขายลูกชิ้นด้วย
อืม โอ้
โอ้ทำถนนใหม่ด้วย
โอ้
โอ้ได้ก็สคู
อ่า เดี๋ยวเพื่อนหาว่าน้องตา หล่อแล้วเหรอ <laughs> จนครูจนครูบนคิดถึงเนาะคุณครูคิดถึงหนูมากนะลูก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
อุ้ยมีศาลาด้วยลูกมีแต่ดูแล้ววะ
หัวตามี
จะมีเนาะ
นั่นไงคุยกันอยู่นั่นไง
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
โอ้เพื่อนเยอะเลย <laughs> มาแล้ว อัน
ปิดเทอมนานกว่าเพื่อน
<laughs>
ไม่มีลูกสาวล่าหลายคนเด้อ
น่ากับเพื่อน
มุกตาปิดเทอมนานกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ
<laughs>
นี่ลูกสาวล่า
อ่ะนู่นนู่นมีศาลาด้วย
มีศาลาด้วย สวยมาก
โตขึ้นไหมเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน
ใช่ค่ะ ชุดคือห้องนอนอยู่กับครูแอนเป็นวะยังไม่ได้เอากลับเด้
ไม่ได้อยู่ในลา
<laughs> เอาตังเอาตังให้คุณครูก่อน
เป็นยังไงคะ โอเคโอ้ย
อันอันฝึกฝึกให้ใหม่เลยเด้อ
พูดให้ไม่นะเด้อวัดติ
สุยางเลย
มาทุกวันนะ มาทุกวันนะ
ค่ะทุกวันเลยค่ะ
นมก็ครูแอนว่าจะเอาเป็น ว่าจะเอาไปให้ก็แล้วเลย
เราต้องให้เรามานี่แหละเดี๋ยวตอนแรกค่อยเอาไปซักก็ได้
อยู่นี่ตลอดบอกหรือว่าไปไหน
อยู่นี่แหละ
ครับ
เหรอ
ตอนนี้บ้านนกดาวมาเลยได้ไปดูแม่ ว่านางดาวหลังแรกมาแล้ว
เออ
ก็เริ่มบริหารจัดการจัดการตลอด
อืมอืมบอกโอ้ยัง
เพิ่งเพิ่งปรับเพิ่งปรับนางได้นางนอนนางนอนนอนดึกตื่นสายนี่เพิ่งปรับได้อาทิตย์เดียวเนี่ย
โอ้โอเคโอเค
นี่แหละเพิ่งตื่นเช้าให้นี่
ค่ะค่ะค่ะได้ได้
ค่ะ ไปไม่ร้องไม่ร้องด้วย โอ้ย ไปเรา เราก็ไปธุระกันต่อนะคะ อ่า
ไปทางเพียงครับ
อ่าทางไหน อ่าส่วนพ่อกับแม่นะคะเราก็จะไปธุระกันต่อนะคะ ไปหนูกัน ไปบุ้งลงซิตี้แบงค์นะคะทำไมคะ <laughs> ทำเหี้ยอะไรวะ
เออ
นะคะก็ ส่งตัวน้อยไปแล้วเนาะเราก็ไปด้วยกันสองคนสบายๆชิวๆนะคะวันนี้ โอ้โห ทำดีนะแม่ผมไม่ลูกอะระวังระวังนะแม่ มีแต่แม่ก็แบบดูแลกันหน่อยเนาะนะคะ เอฟ ซี ก็แอลก็หมวกกันน็อกมาอยู่นะคะ แต่ยังไม่ใส่นะคะ เอาคล้องแขนค่ะนะคะ
เอาไว้คล้องแขน
บอดีๆเติมน้ำมันสะก่อนสิใส่ใส่เติมน้ำมันใส่เนี่ย
พูด
อ่านะคะ นะคะ เรา เอายังไม่ได้อะไรกับน้องนะคะชิวๆนะคะแต่พ่อนี่ไม่รู้นะคะ คือพ่อลูกสาวนะ
กับว่าหลา
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทางลัดนะคะ
ครับผม อ่ารัดตามหมู่บ้านออกสกลเอ่อออกไอ้อันยังก็
เข้าตะกร้า
อ่าคำตะกร้าครับผม
ค่ะ เราอาจจะไม่ไลฟ์สดหรือจะไลฟ์ไม่ไลฟ์เนาะ
ไลฟ์
ไลฟ์เหรอ
เออขึ้นไลฟ์เลย
อ่านะคะ
เดี๋ยวอันอ่าจบคลิปนี้นะครับขึ้นไลฟ์เลย
อ่านะจบคลิปนี้เราก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ เอฟ ซี นะคะใครที่เดินทาง
เราจะเดินทางไปด้วยกัน
ไปบึงโขงหลงด้วยกันนะคะ
หรือว่าทดลอง
อ่า
มีเสียงเขาก็ได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งไปรับอย่างนะ
อ่า นะคะก็
เพราะว่ามันดับมันดูมันรถยนต์
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ